อ๋ออ๋ออ๋อ
การถูกลวนลามโดยผู้บังคับบัญชาแต่ในกรณีนี้ไม่ใช่ที่สน.บุคโลนะคะ
เดี๋ยวเพ่งเล็งไปที่เจ้านาย
ไม่ใช่ที่สน.บุคโล เราพูดถึงใน
อ้าว
ผู้ผู้ผู้กำกับรีบใส่
แนวกว้างๆ
พี่
หน้าบอกว่าไม่ใช่นะ
ปอปานี่จะใจพี่ไปนิ้วทางนู้นแล้วนะไปที่นายละไม่มีอะไรใช่ไหม
คือ คืออย่างนี้ค่ะวันวันนี้นะคะเราเรามาคุยเนี่ยเราเราในฐานะเราเป็นตัวแทน
เอาเป็นตัวแทนโอเคโอเคไม่ใช่ที่นี่
เราเป็นตัวแทนข้าราชการหญิงด้วย
อ๋อไม่ใช่ที่นี่
เราต้องยอมรับนิดนึงว่าข่าวที่ออกไป เราจะยอมรับไม่ได้ว่าข้าราชการหญิงผู้น้อยผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะไม่มีการถูกลวนลาม
อืมค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปัญหามันมีอยู่ว่าถูกลวนลาม ถูกเจ้านายลวนลามพอเข้า
อ่าค่ะ
อืม
มาเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
ลวนลามนี่ลวนลามแบบไหนคะ
การลวนลามเนี่ยนะคะมันมีสองอย่าง คือถ้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราจะใช้คำว่าลวนลามทางเพศ ซึ่งมาตราสิบหกเนี่ย โทษน้อยมากต้องขอบอกโทษน้อยมาก โทษเพียงแค่ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
คือใช้มือสัมผัสนี่คือลวนลามไหมคะ
ก็คือการลวนลามเนี่ยนะคะรวมถึงการกระทำการใช้วาจา การใช้สายตา ด้วย แล้วถ้าถึงขนาดถึงว่าแตะเนื้อต้องตัวเนี่ยการที่จะส่อไปในทางเพศเนี่ยเราจัดข้อหาอาญาให้ไปเลยค่ะ ในข้อหาอนาจารไปเลย
เพราะถ้า ถ้าปรับทางสายตาได้นี่พี่ว่ารวยแล้วนะเรา
นั่นน่ะสิคะคือมันครั้งมันครั้งละสองหมื่นนะคะแต่เราก็คิดว่าเราเนี่ยหน้าตาดีนะคะเราจึงเราจึงไม่ค่อยซีเรียสกับสายตาที่มองมา
นะ เออไม่ต้องทำงานทำการละ โอ้
แต่แต่
เพราะว่าไม่มีใคร
ไม่แคร์
ถึงยังไงนะคะต้อง
มอง
ไม่ได้แคร์
แต่ถึงยังไงนะคะต้องต้องอย่าบอกนะคะว่าเราต้องคำนึงด้วยว่า เอ่อมันเป็นสิทธิที่เขาไม่ควรกระทำต่อเรา ถึงแม้เราจะพึงพอใจที่เขามองในยามที่เราแต่งตัวสวยก็ตาม
อื
แต่คุณเนี่ยจะต้องมองในสายตาที่ชื่นชม
ม อ่า
ไม่ใช่สายตาที่มองไปใน
จับจ้วงอ่า
จาบจ้วงเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ แต่ทีนี้เรากลับมาถึงนิดนึงถึงเรื่องนายจ้างนายจ้างบางทีมีนายจ้างเนี่ย
อืม
ทางศาลเนี่ยนะคะได้มีคำพิพากษามาแล้ว
ค่ะ
ได้มีคำพิพากษามาว่าในกรณีที่นายจ้างเนี่ยชวนลูกจ้าง
ค่ะ
ออกไปทานเลี้ยงหรือว่าออกไปรับประทานอาหารในตอนเย็นใช่ในตอนนอกเวลาทำงาน
สองต่อสอง
อือฮึ
ลูกจ้างหญิงก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปค่ะ
อืม
ไม่ใช่เกรงใจไม่อะไรคือไม่ไปค่ะเขาก็บอกว่าถ้าไม่ไป
ค่ะ
เราจะไม่ให้คุณผ่านงานเราจะไม่ให้คุณผ่านการทดลองงานคุณทำไม่ได้คุณลาออกไปเลย
อ่าฮะโอ
ตายแล้วผู้หญิง้ได้ยินแบบนี้อืมไปทานข้าวนิดหน่อยดีไหมไม่เสียหายไปทานข้าวคนเยอะแยะเลย
กดดันกดดันเออ ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยก็ไปทานข้าวแบบคนเยอะๆ ต่อต่อมาอีกหลายๆวันต่อมาคนก็เริ่มน้อยลง
เปลี่ยนเปลี่ยน
สถานที่ก็เริ่มเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ลูกจ้างหญิงก็บอกว่าเอ๊ะนายคะดูคนมันน้อยๆนะคะ ทำยังไงดีทนไม่ไหวแล้ว
ร้าน ร้านนี้ขายไม่ค่อยดีนะคะคืออาหารไม่อร่อย
โอ้ย มันกลายเป็นสองต่อสองแล้วนะสิคะพอต่อต่อมาทีนี้เนี่ยมันกลายเป็นการถูกลวนลามพอเสร็จแล้วพอมาแจ้งความนายจ้างก็มาบอกว่าอุ้ยยอมเอง
อ๋อ
ไปกันเองตกลงไปกันเอง
ไปด้วยความยินยอม
ค่ะ ศาลก็มีคำพิพากษามาเลยค่ะว่านายจ้างนั่นแหละกระทำความผิดนะคะ
ว่า อ๋อ
นะในส่วนของที่ว่ากระทำไปแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาในทางอาญาดู ถ้ายินยอมยินยอมอาจจะเป็นอาจจะถูกในกรณีของอนาจารไปอนาจารเนี่ยต้องขอบอกท่านผู้ฟังนะคะที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะที่เป็นนายจ้างทั้งหลายนะคะ
อืม ที่เป็นผู้ชายทุกคน
ใช่ค่ะอนาจารเนี่ยนะคะ จะมีโทษทางทางอาญานะคะมีโทษไม่เกินสิบปีเลยนะคะ
อืมแล้วการ
ถึงแม้ถึงแม้จะเป็นพรบคุ้มครองเนี่ยคุณจะปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยแต่ครั้งละ สองหมื่น บาทนะคะ
สองหมื่นเองโอ้โห
สองหมื่น ค่ะ
ทำไมน้อย
แล้วอย่างนี้เขาก็ไม่ได้อายสิคะผู้กอง
นี่ไงคะสิทธิของผู้หญิงเนี่ยเรายังคงถูกถูกจำกัดอยู่โดยในแง่ของกฎหมายน้อยไปแต่ต้องขอเรียนว่าการแก้ไขกฎหมายเนี่ยไม่ใช่วิถีทางในแก้แก้เพียงทางเดียวมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุและการออกกฎหมายมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะกฎหมายเฟ้อ
อืม
อาจจะซีเรียสนิดนึงคือต้องต้องเข้าใจนิดนะคะว่า ทางตัวผู้กองเองเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนนะคะวันๆอยู่แต่กับกฎหมายนะคะ
อืม คือถูกลวนลามเพียงแค่ชั่วไม่กี่นาทีหรือชั่วโมงแต่ว่ามีผลทางด้านจิตใจสุขภาพจิตเป็นอีกเป็นปีปีคือหลอนนะเดี๋ยวใครเดินผ่านเอ๊ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จิตใจใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ บางคนเนี่ยคะนายคือคือต้องบอกนิดนึงว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่านายจ้างเนี่ย
ผู้ชายอ่า ทำให้เสียสุขภาพจิตอืม
คนภายนอกเนี่ยอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยบางคนเดินมาแต่ตัวแต่เนื้อแต่ตัวหน่อยอาจารย์ทำงานเป็นยังไงมั่งจ้าเป็นไงมั่งจ้าสบายดีไหมบางคนเนี่ยแต่ก้น
ค่ะ อ๋ออืม
แต่ก้นแบบเอ็นดูแน่
อ่า
หลานสาวกับอา
แล้วแต่ต้องแบบเอ็นดู
แต่แต่จริงๆแต่จริงๆแล้วตัวนั้นนะคะมันเป็นมันเป็นภัยที่ร้ายแรงนะคะเพราะ
กำลังอวบอัน
อืม
อะไรเพราะผู้ถูกกระทำเนี่ยในยามในยามที่โดนกระทำเบื้องต้นเนี่ยหรือว่าในครั้งแรกๆเนี่ย เรารู้สึกว่าการการเป็นอัจฉาสัยกัน ความสนิทสนมกัน
อืม
ต่อมาเนี่ยสนิทสนมกันเนี่ยมันจะเกิดจากความไว้ใจ
อืม
พอไว้ใจการกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันจึงไม่เป็นการลิดรอนสิทธิของเราเรารู้สึกแบบนั้น
เออ เอาไว้พี่เอ็นดูใครพี่ก็จับก้นเขาเลยได้ไหมย
อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ
เราจับก้นผู้ชายมั่งแบบว่าสิทธิสตรีไง
เออ
แก้แค้นอะไรอย่างนี้อ๋อก็อย่าเลย
อ๋อ ชักชักเริ่มชักเริ่มไปทางซ้ายเกินแล้วนะคะ
จริง ไม่ใช่ค่ะผู้กองหมอเออเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ค่ะ
เราอะอายนะถ้าเราถูกอนาจารจริงป่ะแต่เขาว่าปรับได้แค่เป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
หมอก็เลยคิดว่าน่าจะให้ผู้กำกับนะ เออทำเป็นเหมือนประกาศจับอะแต่ไม่ใช่ประกาศจับเป็นแบบแผ่นรูปเขาแล้วเขียนว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ทำอนาจารอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวนี้เรายังเรายังติดข้อกฎหมายอยู่นะคะคือบางทีเนี่ยเรา มันจะมีบางส่วนที่เรากระทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องคือคุณต้องเข้าใจนะคะว่ากฎหมายเราเนี่ย
คือเปิดเผยภาพไม่ได้ใช่ไหม
ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยยังคงเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นผู้เป็นจำเลยในคำพิพากษาหรือไม่ในตัวนี้นะคะ
ค่ะ
โทษโทษตามคดีอาญาเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่ามันมันไม่ได้มีโทษที่ว่าจะมาแปะติดภาพประจาน หรือคือโทษเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตราสิบแปดเนี่ยก็จะมีประหารชีวิตจำคุก
อืม
ค่ะ
กักขังริบทรัพย์นะคะพวกนี้เนี่ยมันไม่มีโทษแปะติดประจานนะสิคะ
ค่ะ นั่นนั่นน่ะสิคะเขาก็เลยต้องทำอีก
แต่ในส่วนของการที่เราจะมีภาพแปะติดเนี่ยมันจะต้องเป็นกรณีของได้ถูกออกหมายจับ
อืมต้องออกหมายจับ
ใช่แต่อย่างที่บอกว่ากฎหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุการลงโทษเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุดังนั้นเนี่ยสิทธิสตรีเนี่ยที่ควรที่จะได้รับการคุ้มครองเนี่ยเราจะต้องร่วมมือกันเราร่วมมือกันโดยเราผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกัน ช่วยกันรณรงค์
ค่ะ
รณรงค์ให้ ผู้กระทำไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะนายจ้างผู้หญิงก็มีนะทอมดี้มีเยอะแยะนะ
อืมค่ะ อ๋อ
เรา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 อย่าไปทางซ้ายหรือขวามากเกินไปเราอยู่กลางๆ
ถ้าเลือกได้ขอเป็นทอมดีกว่านะคะไม่เป็นหมอ
คือคือพอเราช่วยกันรณรงค์เนี่ยให้ผู้ที่กระทำเหล่านั้นเนี่ยหรือว่าสังคมสังคมใช่สังคมรู้สึกว่าการกระทำเหล่านั้นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเป็นการริดรอนสิทธินะเราเนี่ยควรให้เกียรติคือคนเราเนี่ยอยู่กันในสังคมอะค่ะเราควรที่จะให้ให้ให้เกียรติกัน
ค่ะ กับอาย อืม ค่ะ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ผู้หญิงเนี่ยออกมาประท้วงออกมาเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยเราก็เพื่อจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านหรือผู้ชายเองเนี่ยได้รู้ว่าการกระทำเหล่านั้นเนี่ย ผู้หญิงเราเนี่ย รู้สึกไม่ดีนะ ผู้หญิงเราเนี่ย รู้สึกถึงจิตใจที่มันถูกกระทำมันฝังลึกอยู่ในหัวใจของเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วให้เขาเนี่ยยอมรับและให้เกียรติ
ใช่
เราสังคมเราอ่ะคืออยู่ได้โดยมนุษย์อะค่ะเป็นสัตว์สังคมอยู่ได้ด้วยการเกื้อหนุนจุนเจือกันให้เกียรติซึ่งกันและกันรู้ในสิทธิและหน้าที่ของกันเนี่ยรับรองว่าสังคมอยู่ได้นะคะเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
กี้ท่านผู้กำกับทำมือแบบนี้มาแล้ว
ก็ ก็ถือว่า
คือให้สี่ขั้นหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ถือว่าโอเค
สี่ขั้นสองปี
คาดว่าน่าจะเหลือสี่นาที
วันนี้ก็ก็เป็นการดีนะคะก็สรุปว่าเราได้มาแชร์ ความคิดกันในเรื่องสิทธิสตรีเนาะในทั้งส่วนของผู้กองเองที่เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ในส่วนของพยาบาลแล้วก็คุณ
สิทธิสตรี
ใช
หมอก็ได้แช่ร์กันว่าเราในสิทธิในวันสิทธิสตรีโลกเนี่ยเรามีความเห็นยังไงเรื่อง
ก็เราเราเราคงเน้นหนักไปถึงเรื่องอ่าการถูกลวนลามเนาะการถูกลวนลามเนี่ยมันมันไปจนถึง
อืม ค่ะ
ที่บอกว่ามันกระทบต่อจิตใจจนกระทั่งต้องไปหาคุณหมอ
ใช่ ค่ะใช่ใช่
จนกระทั่ง
มันต้องมาบำบัด
กลายกลายกลายเป็นโรคอ่ะ
หลอน เป็นหลอนไปทาง
มาบำบัด
อยู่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 คน
จิต
โรคอีกสุขภาพจิตอีก
เราเนี่ยจากไอ จากไอการที่คุณคิดว่าเป็นอาจจะแตะเนื้อต้องตัวหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยเองน่ะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ผู้หญิงคนนึงเนี่ยป่วยได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
พอเรามาถึงสุดท้ายแล้ว
เราต้องขอลา
เรา จะเราจะลาแล้วหรอเรายังไม่อยากลาเลยแต่คุณกับท่านพูดแบบนี้
ก็ลาเถอะค่ะก็จะ <laughs>
เหลือสี่นาที
ลาไปเพื่อจะมาพบกันใหม่ในเสียงตามสายของเอ่อ
ค่ะ ของบุคโล
เรียลไท
พุธ
สนเรียล
ม์
หน้าสนเรียลไทม์พุธหน้านะคะ
ไทม์นะเดี๋ยวอ่าปกติปกติเนี่ยเราต้องแจ้งนิดนึงว่าเราจะ on air กันในวันพุธ
อ๋อค่ะ
ทุกๆทุกๆวันพุธอะนะคะก็อย่างที่บอกว่าท่านผู้กำกับได้เรียนแล้วว่าเราจะมีสาระเรื่อยๆแล้วก็ต้อง
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราถึงเรามาคุยกันในเรื่องสิทธิสตรีเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวันนี้เป็นรายการพิเศษนะแต่ปกติแล้วเนี่ยผู้ผู้กองเนี่ยจะจะจัดรายการเกี่ยวกับธรรมะนะ
อ่า
เกี่ยวกับธรรมะธรรมะคุยสบายๆคือบางทีเราเรา
ใช่สุด
อ๋อ
ต้องให้พี่เขาออกเสียงอะคือมันเป็นการคุยธรรมะแบบสบายๆก็ต้องขอฝากรายการไว้นิดนึงว่าถ้าทุกท่านเนี่ยคิดว่าตำรวจกับธรรมะเนี่ยไปด้วยกันได้หรือไม่แล้วก็ตำรวจกับธรรมะเป็นอย่างไรก็ต้องให้ทุกท่านเนี่ยติดตามรับชมทุกวันพุธนะคะแล้วก็อาจจะยังไงเราเราต้องเชิญมาอยู่แล้วว่านะ
ค่ะ
อ๋อ
ไหนๆเราผู้กำกับท่านท่านเชิญมาโดนไม่ว่าโดยวิธีไหนนะคะ
เราเต็มใจให้หลอก
อ่าค่ะก็ <laughs> ก็ยังไงก็ต้องขอเชิญมาคุยในธรรมะด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณท่านท่านผู้กำกับที่ ให้โอกาสในการที่เราให้เราทั้งสามคนนะมาคุยกันถึงในเรื่องสิทธิสิทธิสตรีแล้วก็ ต้องขอบคุณประชาชนนะคะที่ผู้เข้ารับฟังแล้วก็ทั้งผู้ชมด้วยที่ทนอ๋อไม่ใช่สิ <laughs> ที่
ที่อยากอยากได้ความรู
ที่อยากรับอยากได้ความรู้แล้วก็ติดตามฟังเรานะคะก็หวังว่าการที่เราคุยกันจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะกับทุกท่านถ้ายังไงเนี่ยวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะติดตามใหม่ในคราวหน้าทุกวันพุธนะคะค่ะ
้ ค่ะสวัสดีค่ะ